เออมาแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาปฐมนิเทศในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ ครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อนางสาวพัชราภรณ์ ฐานขันแก้วนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูหนิงค่ะ เราก็จะพบกันที่นี่นะคะ ที่กศน.ตำบลโคกกลางนะคะ ในทุกๆวันพบกลุ่มของเรานะคะ ในสำหรับวันนี้นะคะ เป็นการปฐมนิเทศออนไลน์ ของในระดับประถมม.ต้นม.ปลายนะคะ ก็ในส่วนสำหรับโครงสร้างนะคะ โครงสร้างหลักสูตร การศึกษานอกระบบและการศึกษา ตามอัธยาศัยของเรานะคะ ก็จะมี การลงทะเบียนรายวิชา ในระดับต่างๆนะคะ ก็คือระดับประถม เราจะลงทะเบียนทั้งหมด สี่สิบแปด หน่วยกิตนะคะ ใน แต่ละภาคเรียนไม่เกิน สิบสี่ หน่วยกิตในทุกภาคเรียนนะคะ สำหรับม.ต้นนะคะ เราจะลงทะเบียนทั้งหมด ห้าสิบหก หน่วยกิตนะคะ ภาคเรียนละไม่เกิน สิบหก หน่วยกิต แล้วก็ม.ปลายนะคะ เจ็ดสิบหก หน่วยกิตนะคะ ภาคเรียนหนึ่งได้ไม่เกิน ยี่สิบ หน่วยกิตนะคะ สำหรับเกณฑ์การจบหลักสูตรนะคะ เกณฑ์การจบหลักสูตรของเราก็คือ จะผ่านผ่านในทุกวิชาที่เราลงทะเบียนนะคะ แต่ในแต่ละระดับ แล้วก็ผ่านเกณฑ์การประเมินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือกิจกรรมกปชนะคะ ไม่น้อยกว่า สองร้อย ชั่วโมง และเราจะทำกิจกรรมกปชในแบ่งเป็นภาคเรียนละไม่เกิน ห้าสิบ ชั่วโมงนะคะ และก็มีการผ่านการประเมินคุณธรรมในระดับพอใช้ขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีในเทอมสุดท้ายของการศึกษานะคะ เราก็จะได้เข้ารับการประเมินการศึกษานอกระบบระดับชาติ หรือการสอบ เอ็น เน็ต นั่นเองนะคะ ส่วนใน การสอบกลางภาคและสอบปลายภาค เราก็จะ มี ในทุกๆเทอมนะคะ เกณฑ์ในคะแนนก็จะแบ่งได้ก็คือในคะแนนระหว่างภาคนี้ก็จะ หกสิบ คะแนน แล้วก็คะแนนสอบปลายภาคก็ สี่สิบ คะแนนนะคะ ในการเกณฑ์การผ่านปลายภาคก็จะผ่าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนสอบทั้งหมดนะคะ หรือถ้าเป็น สี่สิบ คะแนนก็จะแบ่งเป็นก็จะผ่านแค่ สิบสอง คะแนนประมาณนี้นะคะ ทีนี้ ในทุกระดับของเรานะคะ ก็จะมีการพบกลุ่มทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์นะคะ ในส่วนในกิจกรรม onsite เราก็จะมาพบกลุ่มกันที่กศน.ตำบลโคกกลางนะคะ หรือ